คำเตือน คลิปนี้มีเทคนิคการเล่น และคำอธิบายอย่างละเอียด ขอความกรุณาอย่ากดข้าม ดูให้จบก่อนค่อยถามจะได้ไม่ปล่อยไก่ กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับนะ วันนี้ก็เช่นเคยนะครับ มาพบกับผมอาจารย์หนึ่งนะครับกับ Enjoy Indy Channel นี้มีแต่สาระเรื่อยเปื่อยนะครับ นะครับ วันนี้ก็เป็นคลิปสั้นนะครับ ผมก็จะมาแนะนำนะครับ วิธี แลกคอร์สนะครับนะวิธีแลกคอร์สในเซิร์ฟ Ragnarok Gravity Game Tech นะครับ ที่จะเปิดขึ้นใหม่นะครับนะซึ่ง นะครับสังเกตว่าผมมีชุดคอร์สแล้วนะครับ ตอนนี้เป็นช่วง closed beta แล้วผมเอาหมวกคอร์สมาจากไหนนะครับ หลายคนอาจจะสงสัยนะครับนะแล้วหมวกคอร์สมี option ด้วยนะครับ สามารถทำ option ใส่ได้ด้วยนะครับสำหรับ ผู้เล่นใหม่ที่ยังไม่รู้นะครับนะสำหรับผู้เล่นใหม่ที่ยังไม่รู้ โอเคนะครับ วิธีการก็คือนะครับ ของที่เราต้องใช้ในการแลกคอร์สนะครับ บอกได้เลยว่านั่นก็คือมะละกอครับ การแลกคอร์สหนึ่งครั้งใช้มะละกอ15ลูกนะครับมะละกอ15ลูก ทีนี้ปกติแล้วนะครับ เวลาเราซื้อมะละกอเนี่ยนะครับ มันจะอันนี้ซื้อแบบ10ลูก อันนี้ซื้อแบบทีละลูก แต่ว่าถ้าจะแลกคอร์สคุณต้องรวมก่อนนะครับ จากคลิปที่แล้วที่เราสอนเทคนิคการรวม มะละกอไปแล้วนะครับ วิธีการก็คือเราซื้อนะครับ ซื้อมานะครับ สมมุติซื้อแบบ10มันก็จะรวมเป็น10แล้วก็เราซื้อก็ซื้อแบบ1ชิ้นเรื่อยๆ5ลูกเป็น15นะครับ แต่เรายังไม่รวมนะครับ เราก็มารวมที่ NPC ตัวนี้นะครับ ผมย้อนให้ นะครับ NPC ตัวนี้ในการรวมนะครับ คุยไปแล้วมันจะให้รวมนะครับนะ ก็ประมาณนั้นครับ พอเรารวมมะละกอเสร็จแล้ว นะครับ ตอนที่เราเปิดซื้อมะละกอนะครับ เราจะได้ตัวนี้ครับ ก็คืออาหารกระป๋องแมว นะครับ ตัวนี้เนี่ยใช้วาร์ปไปเกาะแมวครับ นะเกาะแมว เรา double click ปุ๊บ นะครับปึ๊ดนะครับ เราก็จะวาร์ปมาที่เกาะแมวทันทีนะครับนะ โอเค ทีนี้ก็ เดี๋ยวผมจะพาไปแลกครับ พอมาที่เกาะแมวเสร็จแล้วให้เรามาที่ด้านซ้ายมือด้านซ้ายมือนะครับ นะด้านซ้ายมือ ก็คือตัวนี้ครับ นะ เราเข้าไปในห้องครับ เข้ามาในห้องจะเห็นว่าตัวนี้คนเพียบนะครับNPC ที่ใช้ในการ แลกคอร์สอยู่ตรงนี้ครับ อยู่ตรงนี้นะ อยู่ตรงนี้นะครับ วิธีการก็คือ นะครับ เราคุยเลยครับ เมื่อกี้คือเรารวมไปแล้วนะ เรารวมไปแล้ว เรารวมไปแล้ว มีมะละกอ15ลูกนะครับ เราก็คุย ปึ๊บนะครับมันจะให้เราแลกคอร์สโดยใช้มะละกอนะครับเป็น costume นะครับ แล้วก็ตัวที่2เป็นตัวเลือกนี้ก็คือถ้าเกิด costume นั้นเราไม่ชอบนะครับเราสามารถเปลี่ยน costume ให้ เป็น costume stone block นะครับจะเป็นกล่องที่สุ่มหิน นะครับก็คือหินตัวนี้เป็นหินพิเศษครับใช้ในการ off cost นั่นเองนะครับซึ่งคอร์สที่ผมใส่ นะครับคอร์สที่ผมใส่ ผมทำการ off เรียบร้อยแล้วนะครับเป็น strength 1การ off นี้มีโอกาสติดและไม่ติดด้วยนะครับต้องดูดีๆด้วยนะครับนะ นะครับเดี๋ยวจะพูดถึงเรื่องการ off ด้วยเลยนะครับโอเคนะครับเราแลกก่อนใช้มะละกอแลกปุ๊บ นะครับเนี่ยแลกเปลี่ยนมะละกอ15ลูกสุ่มเป็น costume นะครับ ผมดำเนินการปึ้ง เรียบร้อยนะครับได้ hairband มานะครับ hairband ตัวนี้ นะครับมันจะเป็นของที่ยังไม่ส่องนะครับยังเป็นของที่ยังไม่ส่อง นะเราก็ใช้นะครับแว่นขยายส่อง ปึ๊บ นะครับ นะครับผมได้หูกระต่ายมานะครับนะ โอ้นะครับค่อนข้างสวยเลยตัวนี้นะครับ นะ เราจะได้หูกระต่ายมาแล้วทีนี้เนี่ย นะครับเราก็ต้อง ถ้าเกิดเราไม่ชอบนะครับเราก็คุยอีกครั้งหนึ่งแล้วเลือกไปที่ นะครับ เปลี่ยนคอร์สเป็น กล่อง stone นะครับ costume stone block นะครับเพื่อที่จะสุ่มได้หินตัวนี้มาครับ ซึ่งหินตัวนี้จะมีคุณสมบัติพิเศษอย่างเช่น โจมตี monster แรงขึ้น 1% monster ขนาดกลางขนาดใหญ่อะไรเงี้ย แต่ว่าเท่าที่ดูมาตัวดีที่สุดเลยน่าจะเป็นเพิ่ม ASPD บวก1นะครับประมาณนั้นนะอันนี้ค่อนข้างหายากหน่อยนะครับ แล้วก็ต้องดูด้วยว่ามัน ใส่คอร์สส่วนไหนอันนี้เขาบอกว่าส่วน low นะครับส่วนล่างเรามาดูคอร์สของเรานะครับ คอร์สของเราเป็นส่วน up แล้วก็ส่วน middle นะครับก็คือส่วนบนกับส่วนกลางหมายความว่าหิน off นี้ไม่สามารถใช้งานได้นะครับนะ เราต้องดูคอร์สที่เป็นส่วนล่างเท่านั้นก็เป็นประมาณนี้ครับ นะนี่คือวิธีการสุ่มคอร์สนะครับนะ ส่วนใครจะ off นะครับจะ off คอร์ส ก็อยู่ตรงนี้เลยครับ NPC นะครับอยู่ตรงนี้ เนี่ย คุยดูพับปุ๊บ เนี่ย นะครับอันนี้รู้สึกว่าจะเป็นคอร์สส่วนหัวนะครับอันนี้น่าจะเป็นส่วนอื่นที่ไม่ใช่หัวนะครับนะตรงนี้นะ เราก็ เลือกให้เหมาะสมนะครับถ้าเสือขาวก็จะเป็นส่วนหมวก นะครับ เนี่ย Enchant นะครับผมใส่อยู่นะ เนี่ยผมใส่หมวกอยู่นะครับ มันจะให้ off เราจะ off ส่วนบนส่วนกลางนะครับ ผมเลือกส่วนบนแล้วกัน นะครับ ผมเลือกส่วนบนปุ๊บ แต่ว่าเราไม่มีหินนะครับ ที่เป็นส่วนบนมันก็เลยไม่สามารถเลือกได้นะครับ ก็เป็นประมาณนี้นะ ถ้าใครจะ off คอร์สนะครับ นะเรียกได้ว่าช่วงนี้ใครที่อยาก สุ่มแฟชั่นก็ลองมาดูนะครับ ทั้งวิธีการสุ่มทั้งวิธีการ off นะครับ นะเลือกเอาได้เลยนะครับ นะครับ เพราะว่าเขาจะแจกวันละ 10,000 point นะครับ 10,000 point สำหรับช่วง closed beta นี้นะครับ แล้วในอนาคตก็ไม่แน่ใจว่าจะยังอยู่ไหมน่าจะอยู่นะครับ ก็ลองมาดูนะครับ ระบบนี้ซึ่งเป็นระบบ ใช้ในการสุ่มคอร์สนั่นเองนะครับนะ โอเคนะครับ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกด Subscribe กดติดตามช่อง Enjoy Indy ไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะ ทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับนะแล้วก็มี live stream แทบจะทุกวันนะครับนะ แล้วก็ฝากไปกดติดตามเพจ Enjoy Indy ไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะลงลิงก์ กลุ่มของ ที่ผมทำเอาไว้นะครับ ผมเป็นแอดมินของกลุ่มตอนนี้เป็นกลุ่มเอาไว้พูดคุยแนะนำเทคนิคการเล่นนะครับ มีเพื่อนๆหลายหมื่นนะครับที่ รอช่วยเหลือนะครับ ลองไปเข้ากลุ่มดูได้นะครับนะ โอเคนะครับ ก็ถึงเวลา สมควรแล้วนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับนะ เพราะฉะนั้นก็ต้องขอกล่าวคำว่า แล้วเจอกันใหม่ครับผม บ๊ายบายครับ